สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาดูคีมคอม้านะผม แบรนด์ Wiha นะผม แบรนด์จากเยอรมนีนะผม เป็นน่าจะเป็นของแท้นะผม แต่ว่าผลิตที่เวียดนามนะผม Made in เวียดนามนะผม ก็พูดถึงว่ายี่ห้อ Wiha ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมีคุณภาพนะนะครับผม น่าจะใกล้เคียงกับคานิเพกนะผมหรือ ก็ราวๆนั้นนะผมแต่เพียงแต่ว่า ตัวนี้ผมมันราคาจะถูกกว่าคานิเพกนะผม ผมซื้อมาก็ราคาประมาณ สี่ร้อย นะผม ของคานิเพกถ้าว่าเป็น รุ่นเดียวกันขนาดนี้ก็ประมาณสัก พันหนึ่งหรือแปดเก้าร้อยนะทำตรงนี้ครับผม ฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะผมสำหรับคนที่ต้องการ แบรนด์ ที่มีชื่อเสียงนะผม ในราคาที่ถูกกว่าคานิเพก ประมาณครึ่งหนึ่งนะผม ก่อนหน้านั้นผมก็เคยซื้อของแบรนด์จีนนะผมรูปทรง รูปร่างหน้าตาก็จะเหมือนของคานิเพกเลยนะผม แต่ชื่อยี่ห้อเขาเป็น ซูฮานะผม ตัวนี้ก็ราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบ ประมาณนะผม ก็ราคาถูกเช่นกันนะผม ตัวนี้ ผมใช้งานมาแล้ว ถือว่าโอเคนะผม คุณภาพค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะผม แล้วก็ เอ่อ ผมใช้งานค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวครับผม เพราะว่าผมจะเอามาใส่กับ พวกเนี่ยครับผม อุปกรณ์ เครื่องมือช่างขนาดเล็กครับผม ติดตัวไปตลอดนะผม แล้วก็ได้ใช้งานค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกันครับผม ที่ผมซื้อตัวนี้มาผมเองก็ ก็อยากเอ่อเอามาใช้งานลองดูนะผมว่า มันจะเป็นยังไงนะผม จะใช้ดีเหมือนกับ พวกคานิเพกหรือว่า แบรนด์ที่คล้ายๆคานิเพกอย่างตัวนี้หรือเปล่า ดูรูปทรงแล้วมันจะต่างกันอยู่บ้างนะผม และที่สำคัญก็คือตัวนี้มันเป็นแบรนด์แท้แบรนด์ Wiha นะผม แบรนด์จากเยอรมนี ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันนะผม ตัวนี้ก็เป็นขนาด ห้า นิ้วนะผม Five inch mini water pump plier แกะกล่องมาแล้วก็ ชุบน้ำมัน เยิ้มเลยครับผม เออ ความแตกต่างนะผมจะสังเกตเห็นที่ เอ่อเฟืองข้างในนะผมร่องเฟืองข้างในนะผม อันนี้จะต่างกันนะผมจะเป็น เอ่อ ร่อง กว้างๆนะผมส่วนตัวนี้มันจะเป็น เอ่อเฟืองทีๆนะผม จะสังเกตเห็นนะผม แล้วก็ปากจับนะผม กว้างสูงสุด จะต่างกันนะผม อยู่พอสมควรนะฮะ ก็คือตัวนี้จะ สามารถจับได้กว้างกว่านะผม ส่วน ตัวนี้ที่เห็นโฆษณาก็มีอยู่สองสีนะครับผมเป็นสีเงินแล้วก็เคลือบดำมาอย่างเงี้ยครับผม เปรียบเทียบกันนะผมตัวนี้เหล็กจะบางกว่าตัวนี้นะผม ตัวของจีนชูฮาเนี่ยครับผม จะบางกว่านะผม ดู บางกว่าเห็นได้ชัดนะผมตัวนี้ราคาแพงกว่านิดหน่อยนะผม ประมาณร้อยหนึ่งแพงกว่าตัวนี้นะผม ถึงว่า ราคาคานิเพกถึงแพงกว่านะผมถ้าเปรียบเทียบโครงสร้างตัวนี้ก็น่าจะเหมือนคานิเพกแล้วผมแต่ว่ามันเป็นของ ที่จีนเขามาทำนะผม อันนี้มันราคาครึ่งหนึ่งของคานิเพกครับผม ตัวเหล็กก็จะบางกว่านะผมว่า ก็ ถึงแม้ว่าเหล็กจะบางครับผมแต่ว่า ใช้งาน เล็กๆน้อยๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผมขันก๊อกน้ำก๊อกอะไรวาล์วน้ำรออะไรก็น่าจะไม่มีปัญหานะผม มีโลโก้สวยงามนะผม ตัวหนังสือ มี trademark ด้วยมี ส่วนปุ่มกดตัวนี้ครับผม ดูจะ ดีกว่าตัวนี้นะผม ตัวนี้ดูเหมือน รูมันจะกว้างไปหน่อย แต่ตัวนี้รูมันจะ ไม่ไม่มีรูรูมันจะพอดีกับหมุดนะครับผม ส่วนตัวนี้มันจะมี ร่อง แต่ตัวนี้ลื่นลื่นลื่นดีครับผม ส่วนตัวนี้ก็ ลื่นอยู่เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าลื่นไม่สู้ตัวนี้ครับผม ลื่นไหลนะผม ส่วนส่วนขนาดถ้าดูจากสายตานะผมก็ ใกล้เคียงกันนะผม แต่ดูเหมือน Wiha จะ ยาวกว่านิดหน่อย เดี๋ยววัดเลยดีกว่า ตัวนี้สิบสามเซน ตัวนี้ สิบสองจุดเจ็ด ประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรนะผม ที่ ต่างกันความยาวนะผม ส่วนความกว้างของปาก ที่อ้าได้นะผม ที่เปิดกว้างได้ก็น่าจะเอาขนาดนี้ ตัวนี้ก็ น่าจะสามเซนครึ่งครับผม เอาจังหวะขนาดกัน ตัวนี้ก็อยู่ ประมาณ สองจุดห้า ห่างกัน อันนี้เกือบสี่เซนเลยครับผม น่าจะ ถ้าจับได้จริงๆก็ได้ประมาณสักสี่เซนได้ครับผมตัวนี้ ตัวนี้จับจริงๆก็น่าจะได้อยู่ประมาณ แค่ สองจุดห้า เซนนะผม เกินกันตั้ง หนึ่งจุดห้า เซนเลยนะผม อืม เอ่อ หลังจากที่ ดูแล้วก็เปรียบเทียบกัน เราก็จะเห็น ความแตกต่างอยู่พอสมควรนะผม ไม่ว่าจะเป็น ความหนาของ ชิ้นเหล็กนะผม ปากที่อ้ากว้าง แคบต่างกันนะผม ความลื่นไหลในการเปิดปิดนะผม ถึงว่ายี่ห้อคานิเพกถึงแพงกว่าตัวนี้ถึงสองเท่า ส่วน แบรนด์จีนตัวนี้นะผม ถ้าไม่ติว่าเป็น ยี่ห้อจากจีนนะผม ราคาถูกกว่า สามร้อยห้าสิบ บาทกับ สี่ร้อย ประมาณนี้ ประมาณสัก ช่วงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ที่ต่างกันนะผม หนึ่งร้อย บาท อืม ก็น่าพิจารณาอยู่นะผมว่าจะเลือกใช้แบบไหน ถ้าเน้นเรื่องยี่ห้อ เรื่อง ยี่ห้อที่มีชื่อเสียงก็ Wiha นะผม แต่ ดูความได้เปรียบดูชิ้นงานนะผม ดูการจับการอะไรนะผม ความลื่นไหล ราคาด้วยถูกกว่า ถ้าไม่เกี่ยงเรื่องยี่ห้อ ตัวนี้ก็เหมาะอยู่เหมือนกันนะผม ในความรู้สึกน่าจะดีกว่า Wiha ด้วยซ้ำไป ส่วนการใช้งานนะผม เท่าที่ผมใช้งานมาอยู่พอสมควรตัวนี้ ในความรู้สึกผมถือว่าโอเคเลยผ่านเลยเรียบร้อยเลยครับผม ส่วน Wiha เองก็ยังไม่เคยใช้งานนะผม แต่ถ้าดูที่ยี่ห้อเขาก็น่าจะการันตีว่าน่าจะใช้งานได้ดีนะผม กับ ข้อจำกัดหรือว่าคุณสมบัติที่เขาให้มาก็คือ ปากที่แคบอยู่ สองจุดห้า เซนนะผม ก็จะเป็นงานเบาๆ งานขันก๊อกก๊อกสี่หุน อะไรพวกนี้ครับผม ท่อประปาสี่หุน ไม่เกินหกหุนทำนองนี้ครับผม ก็น่าจะใช้งานได้อยู่ครับผม แต่ตัวนี้ใช้งานมาแล้วการันตีว่าใช้งานได้จริงตัวนี้ สรุปนะผมก็ สำหรับใครที่สนใจนะผม เพราะขนาด ห้า นิ้วมันเป็นขนาดที่พกพาติดตัวเป็น อี ดี ซี นะผมพูดง่ายๆ พกพาติดตัวไปตลอดเวลานะผม แต่ว่าขนาด เจ็ด นิ้ว สิบ นิ้ว หรือมากกว่านั้นก็มีเห็นนะผม ราคาก็ ถูกกว่า ห้า นิ้วด้วยซ้ำไปนะผม เพียงแต่ว่าไอ้พวก เจ็ด นิ้ว สิบ นิ้ว อะไรพวกนั้นอ่ะ มันจะพกพาไม่ค่อยสะดวกนะผม ก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูนะผม ถ้าเผื่อใคร สนใจ หรือชอบ ตัวไหนก็ ก็ตัดสินใจเลยนะผม <laughs> ก็มีข้อดีข้อต่างเสียต่างกันนะ ข้อดีก็คือมียี่ห้อ ข้อเสียเหล็กอาจจะบางนิดหน่อยนะผม ตัวนี้ข้อดีคือ ความแข็งแรงบึกบึนกว่านะผม แต่อาจจะเป็นยี่ห้อไม่ดังนะผมตรงนี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ